สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องตามตามาถักอีกแล้วนะคะ วันนี้จะสอนถัก ดอกมะลิอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คลิปนี้เรา ขั้นตอนนี้เราจะมาถักดอกตูมๆกันก่อนนะคะ ดอกตูม ดอกตูมตัวนี้ถ้าคลิปนี้ไม่ชัดเท่าไหร่มันจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ดอกมะลิเหมือนกันค่ะ เราย้อนไปดูได้นะ ย้อนไปดูก่อนได้ค่ะ ขึ้นต้น4โซ่ แล้วต่อด้วยอีก4โซ่ค่ะ แล้วก็พันเข็ม1ครั้งเพื่อถัก F ค่ะ แล้วก็ควักลงหลักที่4 พันเข็ม1ครั้ง อันนี้เราจะควักแค่1ครั้งก่อนนะคะ เหลือ2ห่วง พัน1ครั้ง ควัก1 ควักหมด แล้วก็ควัก2ค่ะ โซ่2เราจะรวบทีเดียวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ F 1ครั้ง ทำดอกตูมนะคะ เราก็จะควักตรงนี้เพื่อ C ต่อด้วย3โซ่ค่ะ C ที่โคนนะคะ C ที่โคนเลย ขั้นตอนนี้เราจะมาใส่ลวดนะคะ ก้านลวดกัน จะมาใส่ก้านลวดค่ะ ใส่ก้านลวดเพื่อจะเอาไปประกอบช่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ใส่ก้านลวดไปเลย ทีนี้เราก็จะมาถัก X ค่ะ X ไล่ลงไปเลยค่ะ ตามโซ่ลงไปได้เลยนะคะ จนสุดโซ่ได้เลย ถัก X สุดโซ่ได้เลยค่ะ มันจะยากหน่อยนะคะ ต้องฝืนนิดนึงขั้นตอนเนี้ย คือมันจะฝืนมือเลยอะค่ะ ค่อยๆควักค่ะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆควัก ขั้นตอนนี้ถ้า X ไปจนสุดโซ่แล้ว ตัดไหมพักไว้ก่อนได้นะคะ C ค่ะ C ตัดไหมได้เลย ตัดไหมได้นะคะ ตัดได้เลย ส่วนตัวใบนะคะ มันจะมีลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูย้อนหลังได้เลยค่ะ เราจะใช้ใบจากคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปดอกบาน คล้องไหมเป็นวงกลมขึ้น4โซ่นะคะ ขึ้น4โซ่ค่ะ 4โซ่พัน3ครั้ง พันหัวเข็ม3ครั้ง ควัก4ครั้งค่ะ ควัก4ครั้งนะคะ ต่อด้วย2โซ่ทำปลายแหลมค่ะ ปลายแหลมของกลีบ แล้วก็มาซีที่ปลายนะคะ แล้วต่อด้วยพันสามควัก4ค่ะ ควัก4 3โซ่ อ๋อ โทษค่ะ 4โซ่ค่ะ ขอโทษนะคะ 4โซ่ ซีลงไปที่วงกลมได้เลย ซีลงไปด้วย แล้วต่อด้วย4โซ่ค่ะ ถักกลีบต่อไปด้วย4โซ่ พันหัวเข็ม3ครั้งเหมือนเดิม ควัก4ครั้งค่ะ ต่อด้วย2โซ่เพื่อทำปลายแหลมของกลีบนะคะ พันสามครั้ง ควัก4ครั้ง ควัก4ครั้ง และโซ่4 ซีที่ห่วงได้เลยค่ะ ส่วนตัวดอกมะลิบานนี้นะคะ เราจะถัก5กลีบค่ะ เราจะถัก5กลีบนะคะ ชั้นที่1 ตัวนี้คือชั้นที่1 เราจะถัก5กลีบค่ะ5กลีบค่ะ ถักไปเรื่อยๆ ตัวนี้กลีบที่3แล้วค่ะ ที่เราขึ้นห่วงเป็นวงกลมอะค่ะ ก็คือเพื่อที่จะได้รูดได้อะค่ะ ดึงรูดได้ ตามความที่เราชอบเลยค่ะ ว่าชอบขนาดประมาณไหน กลีบที่4แล้วนะคะ ดอกมะลิตัวเนี้ยถักง่ายค่ะ ถักง่ายมากเลย ตัวนี้กลีบที่4ค่ะ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยอะ จะถักง่ายมากค่ะ และเสร็จเร็ว ถ้าเป็นดอกเซตนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดว่าเราจะใช้กี่ดอกนะคะ ในการประกอบช่อ บางคนชอบ2ดอก 3ดอก แล้วแต่เราจัดความเหมาะสมได้เลยค่ะ ดอกตูมจะใช้กี่ดอก ดอกบานใช้กี่ดอกนะคะ แล้วแต่ได้เลย เรียบร้อยค่ะ กลีบที่5นะคะ 1โซ่นะคะ เราจะไปซีที่กลีบกลางของกลีบแรกค่ะ ข้างหลังนี้ซีเลยค่ะ ซีตรงกลางของกลีบแรก เพื่อจะทำสะพาน เพื่อถักกลีบถัดไปนะคะ 1 2 ไปซีที่กลางกลีบค่ะ กลาง ซีนะคะ ซีตรงกลาง เราจะถักแบบนี้ 5 หลักค่ะ ทำเป็น5หลักให้ได้5หลัก เพื่อจะทำ5กลีบ 1 2 สะพานแต่ละสะพานเราจะถัก2โซ่นะคะ 1 2 นับให้ได้5นะคะ นับ5ตัวนี้เราจะมาซีกับโซ่1โซ่ ที่เราควักเมื่อกี้นะคะ ซีได้เลย กลีบชั้นที่2เราจะถักเหมือนชั้นที่1เลยค่ะ ถักเหมือนกันหมดเลยนะคะ ขึ้น4โซ่ค่ะ เหมือนกันเลย จัดความเหมาะสมนิดนึงก่อนนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ5แฉก จะได้ประมาณนี้ 4โซ่1,300ควัก4เหมือนเดิมนะคะ 1,300ควัก4เหมือนเดิม 4โซ่ค่ะ ซีที่หลักเดียวกันนะคะ แล้วเราจะไปซีกลีบถัดไปหลักต่อไปเลยค่ะ ซีเลย ซีของหลักถัดไปเลย แล้วถัก4โซ่ค่ะ 4โซ่ ซีได้เลยค่ะ ซีแล้วเราจะถักอีก 1,300 ควัก 4เหมือนเดิมค่ะ 4โซ่ ซีที่หลักเดียวกัน และ ซีในหลักถัดไปเพื่อจะถักกลีบถัดไป ถักง่ายกลีบเนี้ย 4โซ่ค่ะ 4โซ่ 1,300ควัก4เหมือนเดิม 2โซ่เพื่อทำปลายแหลมค่ะ สี่ค่ะ 1,300ควัก4 4โซ่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เหลืออีก1กลีบ ถักกลีบถัดไป อย่าลืมว่าเราต้องไปซีในโซ่ถัดไปก่อน 1,400ค่ะ โซ่4ค่ะ ซีที่โคนนะคะ ตัวนี้เราจะทำก้านหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลวดเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้ปลายไหมนะคะ ใช้ปลายไหมมามัดกันไว้เพื่อกันหลุด แต่ก่อนที่เราจะมัดนะคะ เราจัดระเบียบดึงให้เรียบร้อยนะคะ ดึงแล้วดูความเหมาะสมก่อนนะคะ แล้วเราก็มาผูกมัดไว้ มัดไว้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ลวดค่ะ ใส่ก็เสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ เสียบแล้วเราก็จะใช้ปืนกาวช่วยนะคะ เพราะว่าปืนกาวมาช่วยยิง ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะถักเป็น ไม่ต้องถักค่ะ ตัวเนี้ย จะเป็นกลีบเลี้ยงแบบง่ายๆค่ะ ลดขั้นตอนลงค่ะ พันไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะพันรอบนึงหรือ2รอบก็ได้ ขอโทษนะคะ คลิปไม่รู้เป็นอะไรกระตุกนิดนึงค่ะ คลิปนี้เขาจะกระตุกนิดนึง เราจะตัดไหมประมาณ1นิ้วอะค่ะ 1นิ้ว แล้วเราก็จะสอด แล้วเราก็จะล็อกไปเลย ล็อกไปได้เลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ คลิปนี้ สะดุดนะคะ เราก็จะทำลักษณะเนี้ย ถักไปสัก เราจะล็อกไป เรียกว่าอะไร พันแล้วก็มัดอย่างเงี้ยค่ะ ไปประมาณ4ห่วง 4อัน ประมาณนี้ค่ะ จะล็อกไปแบบนี้ ทำ4ใช้ไหม4เส้น พันไปแบบนี้เลยค่ะ ไฟหรือว่าโทรศัพท์น่าจะมีปัญหานะคะ กระตุกแบบนี้ ถ้าติดขัดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าตอนเราอัดคลิปอะ ไม่ได้เป็นแบบนี้ เราไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามันจะกระตุกค่ะ ทีนี้ เราจะเอาไปใส่เพื่อทำเป็นกลีบเลี้ยงเลยค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วมันจะมีอยู่เชือกอยู่2เส้นที่สามารถดึงให้เขารัดเข้าหากันได้ เราก็จะดึงเลยค่ะ ดึงให้เขาเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ปืนกาวยิงเพื่อความแน่นหนาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรารีดกลีบก่อน รีดกลีบก็ไม่ยากค่ะ ก็รีดเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลย เราก็จะใช้วิธีคือเราก็จะจัดระเบียบให้เขาว่าเราชอบความ smooth ไปในแบบไหนอะค่ะ เราจัดได้ตามใจเราเลยนะคะ อยากได้กลีบบาน กลีบงุ้มนิดนึง หรือว่าแย้มบานนะคะ จัดได้เลย ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดกาวนะคะ ยิงกาวลงไปเลย นิดนึง เพื่อล็อกไม่ให้ดอกมะลิกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ รัดแบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาดึงอีกทีนึงเพื่อความแน่น แล้วเราก็จะใช้ปืนกาวอะค่ะ ในช่วงที่เหมาะสม แล้วก็ยิงจุดเล็กๆ แล้วเราก็จะแปะ ใช้แปะไว้ค่ะ เพื่อกันน้องเขาหลุดนะ ก็จะแปะประมาณนี้ ใช้ปืนกาวยิงจุดเล็กๆนะคะ ก็จะประมาณอย่างเงี้ย ในแต่ละจุดนะคะ ตามความเหมาะสมที่เราแบบกะได้เลย กะว่าระยะห่างประมาณนี้สวย ตามใจเพื่อนๆเลย ยิงนิดเดียวค่ะ ขอโทษนะคะที่คลิปนี้สะดุดมากเลย น่าจะเกิดจากการส่งที่เราส่งไฟล์อะค่ะ เพราะว่า AirDrop ใช้ไม่ได้ ทีนี้เราก็มาตัดนะคะ ตัดจริงๆเราไม่ต้องตัดเท่ากันนะคะ ทุกหลักนะคะ ทุกขา ตัดให้เขาเหลื่อมๆกันนิดนึง สั้นยาวห่างกันหน่อย ตัวขาเราก็จะเหลือไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะ ใช้ไหมสีเขียวเพื่อทำเป็นก้านค่ะ พันไปเลย พันได้เลยค่ะ พันเพื่อทำเป็นก้านได้เลยค่ะ ความยาวว่าเราจะพันไปยาวแค่ไหนกะให้เหมือนของจริงเลยค่ะ คือกะให้เหมือนดอกมะลิของจริงว่าความเหมาะสมประมาณนี้ เอาที่เพื่อนๆพอใจได้ นะคะเราจะใช้ปืนกาวล็อก อันนี้ตัดไหมทิ้งก่อนได้เลย แล้วเราก็จะมาพันก้านของดอกตูมนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะพันก้านดอกตูม พันได้เลย ช่วงท้ายๆน่าจะไม่ค่อยเป็น เราจะยิงกาวเพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาผูกปมนะคะ ยิงกาวแล้วก็พันให้เขาแบบแห้งไปเลย จะได้ไม่ต้องผูกปมนะคะ ตัดไหมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนประกอบช่อนะคะ ประกอบช่อเราก็จะใช้ก้านเขียว ใช้ก้านเขียวเพื่อเอามาทำเป็นตัวแกนหลัก ใช้ก้านเขียวหรือก้านขาวก็ได้ สะดุดมากเลย เสียใจมาก เราจะใช้ดอกตูมก่อนนะคะ ใช้ดอกตูมเป็นตัวแรกก่อน พันเป็นตัวแรกก่อนนะคะ ดอกตูม การส่งไฟล์น่าจะมีปัญหานะคะ ถึงสะดุดแบบนี้ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่เราไปย้อนดูคลิปแล้ว เขาก็ไม่ได้สะดุดนะ ก็เลยไม่ได้ไปแก้ไขคลิปอะไรเลย เพราะว่าเลิกงานมาก็ดึกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เกือบตีหนึ่งละ ก็เลย ตามนี้ไปเลยนะคะ ขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วย เราจะใส่3 อันนี้คือเราถักไว้3อะค่ะ ดอกตูมเราถักไว้3ดอก เราก็จะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ไปทั้งหมดได้เลยค่ะ ทีนี้ใส่ดอกบาน แต่ว่าดอกบานดอกนี้ไม่ได้สอนไว้นะคะ กลีบดอกบานที่มีดอกตูมตรงกลาง เพราะเราคิดว่า ดอกที่ไม่มีดอกตูมตรงกลางสวยกว่าค่ะ แต่ว่าเราทำไว้แล้ว เรามาเปรียบเทียบแล้วว่าแบบไหนสวยกว่าแต่เราทำไปแล้วเราก็เลยเอามาใส่ จัดช่อไปเลยค่ะ เสียดาย จะทิ้งก็เสียดาย พันไปเลยค่ะ พันตามที่เราถูกใจเลย จัดตามที่เราถูกใจนะคะ ตัวนี้ก็พันไปเรื่อยๆ พันให้สวยงามให้เรียบร้อยเลยนะคะ พันให้เรียบร้อยไปได้เลย ค่อยๆจัดค่ะ ค่อยๆดูนะ ใส่ใบค่ะ ใบจะใส่กี่ใบก็ได้ งานฝีมือไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะ เพราะว่า จะเป็นชิ้นเดียวในโลกค่ะ งานฝีมือ มีชิ้นเดียวในโลก ไม่มีใครทำเหมือนเรา แล้วเราก็ทำไม่เหมือนใคร จัดตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ไม่มีกฎตายตัวนะ ว่าจะต้องวางตรงไหน ตำแหน่งไหน พันไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ โอกาสหน้า ตาคิดว่าตาจะมาสอนถัก เป็นปลายอุบะดอกมะลิดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนน่าจะ ถักดอกมะลิเพราะว่าใกล้ถึงวันแม่แล้วค่ะ ทุกคนน่าจะชอบเน้นเป็นดอกมะลิ เพราะใกล้ถึงวันแม่เผื่อใครทำพวงมาลัยไปให้แม่หรือว่าทำให้เพื่อนเนื่องในวาระพิเศษ ทำได้เลย จะดูเวียนหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าพันอย่างเดียวเลย ค่อยๆพันไปนะคะ แต่ถ้าใครมีตัวพันก้านสีเขียวจะใช้ตัวนั้นพันทับอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าถ้าใช้ไหมพันน่ะ มันจะมองเห็นแบบถ้าเราไม่ละเอียดพอค่ะ คือมันจะมองเห็นก้านข้างในเป็นสีขาว มันก็จะดูแบบเป็นช่องๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่สามารถใช้ตัวฟอร่าเทปอะพันทับอีกรอบหนึ่งได้เลย เนาะเขาเรียกฟอร่าใช่ไหมคะ พันทับอีกรอบหนึ่งได้เลย ใช้ปืนกาวเพื่อยิงเพื่อให้เขาอะแน่นขึ้น เราจะได้ไม่ต้องมาผูกปมอะไรค่ะ พันไปเลย ทีนี้เราจะงอปลายลวดขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาไม่แหลมคม แล้วก็มาจัดค่ะ ประมาณนี้ จัดดอก ทุกอย่างหมุนได้จัดได้ค่ะ ตามใจเราเลย ปรับได้ตามสบายเลยค่ะ แล้วก็จะมาพันอีกครั้งหนึ่ง เพราะก็คืออันนี้คือคิดสดเลยค่ะ คิดสดว่าเราจะประกอบและพันก้านยังไง คือเพิ่งคิดเมื่อกี้นี้เลย ทำเสร็จปุ๊บก็คิด แล้วก็พันตามนี้ไปเลย ยิงกาวค่ะ ยิงกาวเพื่อจะได้แน่น แล้วเราจะได้ไม่ต้องผูกปม เพราะผูกปมอะไหมเขาจะมีความลื่น คือเขาจะหลุดง่ายค่ะ เขาจะถือว่าเขาวิ่งอะ วิ่งลื่นหลุด แล้วก็พันกาวได้เลยค่ะ ตัดได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ช่องตามตามาถักด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวตาจะมีผลงานมาฝากอีกนะคะ ตอนนี้เรายิงตรงนี้ก่อนเพื่อให้มันแน่นอีกนิดนึง ตาจะหาผลงานมาฝาก เพราะ เพิ่งทำช่องก็เลยคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะ ทำแล้วกลัวไม่สวย เดี๋ยวตาจะมาฝากอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ